สวัสดีครับ นานาสาระกับดร.กันสุรสารในคลิปนี้ครับ ก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของอดีตนายกเศรษฐาทวีสินนะครับ วันนี้ศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำวินิจฉัย ออกมาด้วยคะแนน ห้าต่อสี่ นะครับ ให้คุณเศรษฐาพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี อันเป็นการสิ้นสุดลงเฉพาะตัว จากการ ไม่ซื่อสัตย์สุจริต และ ผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงครับ กรณีการตั้งคุณพิชิตเป็นรัฐมนตรี คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับ ผมก็ฟังตลอดนะครับ ก็ท่านวินิจฉัยได้ละเอียดชัดเจนถี่ถ้วนนะครับนะ นะไล่เลียงกันมาตั้งแต่คำร้องของผู้ร้องคือของสวอดีตสวทั้ง สี่สิบ ท่าน นะครับ ไล่เลียงมาเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้อง นะฮะ กับเรื่องนี้ทั้งหมด ตั้งแต่นะคุณพิชิตถูกศาลอาญาสั่งจำคุก หก เดือนนะครับ เนื่องมาจากการละเมิดศาล นะเกี่ยวกับเงินในถุงขนม สอง ล้าน นะ แล้วก็ต่อมานั้นสมาคมทนายความก็ลงดาบซ้ำอีกครั้งหนึ่ง นะครับ เอ่อ เรื่องนี้ครับมันเป็นสิ่งที่ สังคมคนไทยเห็นกันชัดเจน มันเป็นข้อมูลเชิงประจักษ์นะครับ ที่ไม่ว่าใครนั้นก็รู้ กันเป็นอย่างดีนะครับ เอ่อ นอกจากนี้นะครับศาลยังได้พิเคราะห์ถึง เรื่องของการตั้ง นะครับ คณะรัฐมนตรีครั้งแรกของอดีตนายกเศรษฐา ซึ่งในครั้งนั้นนะครับ ก็ไม่ปรากฏว่ามีชื่อคุณพิชิตนะครับ แต่ว่าต่อมาเมื่อมีการปรับครม.ครั้งแรกนั้น ก็กลับมีรายชื่อคุณพิชิตนะถูก นะแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นะครับ แล้วก็ ยังได้มีการพิเคราะห์กรณีที่ คุณเศรษฐาเนี่ยไปพบกับบุคคลคนหนึ่ง นะ ก่อนที่จะมีการตั้งคุณพิชิตเป็นรัฐมนตรีเนี่ยนะครับ รวมถึงนะครับ การที่ เลขานุการของคณะรัฐมนตรีได้ทำหนังสือ นะสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับคุณสมบัติของคุณพิชิตไปยัง คณะกรรมการกฤษฎีกาศาลท่านก็พูดถึงในรายละเอียดในเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับ ครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับคุณเศรษฐานั้นจึงย่อมจะทราบดีนะครับว่า คุณพิชิตนั้นขาดคุณสมบัติที่จะเป็นรัฐมนตรีหรือไม่ นะการตั้งคุณพิชิตนะทั้งทั้งที่ทราบดีนะครับก็ถือเป็น เรื่องของการกระทำที่ ศาลท่านบอกว่าไม่ได้เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมนะครับคืออาจจะเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ นะ คุณเศรษฐาเนี่ยนะครับ นะในฐานะของนายกรัฐมนตรีเนี่ย นะซึ่งต้องเป็นผู้รับผิดชอบนะครับ นะทั้งในฐานะที่ตนเองเป็นนายกนะที่จะได้นำรายชื่อนะครม.ขึ้นทูลเกล้าถวาย แล้วก็เป็นผู้ นะ รับสนองพระบรมราชโองการด้วย ดังนั้นทั้งหลายทั้งปวงนะครับที่ปรากฏอยู่ใน เอกสารที่นำขึ้นทูลเกล้านั้น จะต้องถูกต้องชัดเจนนะครับครบทุกกระบวนการนะครับถ้าเกิดว่ามีอะไรที่ขาดตกบกพร่องไปผิดพลาดไปหรือไม่ถูกต้องเป็นจริง นายกรัฐมนตรีในฐานะผู้คนที่นำความกราบบังคมทูลนะครับขึ้นทูลเกล้าและเป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการนั้นก็ต้องรับผิดชอบครับ ครับ ความเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยของคุณเศรษฐาเนี่ยนะครับ แล้วก็จึงสิ้นสุดลงครับ นะแล้วก็เป็นการสิ้นสุดลงเฉพาะตัว นะรวมถึงการสิ้นสุดลงของครม.ทั้งคณะไปพร้อมๆกันนะครับ ก็แต่ก็มีรองนายกรัฐมนตรีคนที่หนึ่งครับซึ่งก็คงจะต้องทำหน้าที่รักษาการไปก่อนนะครับจนกว่าจะมีการสรรหานายกรัฐมนตรีคนใหม่ตามกระบวนการตามครรลองของระบบรัฐสภาต่อไปนะครับ ครับ ทีนี้ก่อนที่จะมีการวินิจฉัยของศาลในวันนี้นี่นะครับ ได้มีการ ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางของบุคคลและกูรูหลายฝ่ายหลายคนหลายพวกด้วยกันนะครับ นะฮะ บอกว่าถ้าคุณเศรษฐาหลุดนะฮะหรือ ไม่สามารถที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปได้เนี่ยนะครับ ใครจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป ก็มีรายชื่อเยอะแยะครับนิด้าโพลก็ทำโพลออกมานะครับเท่าที่ผมจำได้ก็จะมีคุณชัยเกษม คุณแพทองธาร คุณอนุทินคุณพิรพันธ์นะรวมถึงท่านพลเอกประวิตรด้วยนะครับ นะ เรื่องนี้นะครับนะ มองดูนะครับ ถ้าเปรียบเทียบเป็น น้ำในแม่น้ำ นะมันผิวน้ำการเมืองข้างบนเนี่ยมันดูเหมือนราบ เรียบนะครับไม่มีแรงกระเพื่อมใดๆนะเพราะว่าผมไม่แน่ใจครับเรื่องว่าเรื่องนี้พรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นแกนนำในการตั้งรัฐบาลนั้นระแคะระคายนะฮะข้อเท็จจริงที่จะเกิดขึ้นในวันนี้หรือไม่ เพราะเห็นมีการเรียกประชุมครม.เร่งด่วนโดยรองนายกรัฐมนตรีคนที่หนึ่งไปเมื่อน่าจะเป็นวันอังคารหรืออะไรที่ผ่านมานี่เป็นต้นเนี่ยนะครับ ไม่ทราบนะครับผมไม่ทราบ นะครับแต่ว่าเป็นการคาดเดานะครับ ครับข้างบนนั้นดูเหมือนราบเรียบนะครับแต่ว่า จริงๆนั้นใต้ผิวน้ำนั้นผมว่ามันปั่นป่วนมากเลยนะครับ ปั่นป่วนมากแต่ว่ามันจะค่อยๆเผย ค่อยๆเผยค่อยๆเผยออกมาให้สังคมได้ประจักษ์ในเวลาอีกไม่นานนี้แหละครับว่า มันจะราบเรียบทั้งข้างบนผิวน้ำและใต้ ลึกๆลงไปนั้นไม่มีการปั่นป่วนหรือไม่อย่างไรนะครับ ครับ เอ่ออย่าไป คิดว่าพรรคการเมืองที่มีสสน้อยนะฮะก็จะไม่มีสิทธิ์ที่จะคว้าตำแหน่งเก้าอี้นายกมาให้กับคนในพรรคของตัวเองนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับนะมันเป็นสิ่งที่สังคมคนไทยเห็นอย่างชัดเจนแล้วครับว่าบางทีพรรคการเมืองที่มีสสมากที่สุดนั้นก็ยังไม่ได้เป็นรัฐบาลยังไม่มีคนของตัวเองขึ้นเป็นขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีครับ มันเป็นข้อมูลเชิงประจักษ์นะที่เห็นอย่างชัดเจนแล้วนะครับ นะเพราะนั้น อย่าเพิ่งรีบร้อนครับพรรคการเมืองทั้งหลาย นะท่านอย่าได้ออกมาเคลมนะครับว่าถ้าคุณเศรษฐาหลุดจากการเป็นนายกแล้ว นายกคนต่อไปนั้นต้องเป็นคนของพรรคนั้นพรรคนี้ซึ่งเป็นพรรคอันดับหนึ่งซึ่งอาจจะหมายถึงว่าพรรคที่มีสสมากที่สุดในขณะนี้กระมังนะครับเพราะฉะนั้นการเคลมแบบนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจครับว่ามันยังใช้ได้อยู่หรือเปล่านะครับนะเพราะว่ามันมีกรณีตัวอย่างที่เห็นเป็นเชิงประจักษ์อย่างชัดเจนแล้วครับว่าการที่จะสรรหานายกนั้นอาจไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนสสในพรรคนะฮะว่ามีมากที่สุดเพียงอย่างเดียวครับมันมีปัจจัยอย่างอื่นประกอบอีกเยอะแยะครับหรืออาจจะพูดได้ว่าเอ๊ะมันอยู่กับเรื่องของมือใครยาวสาวได้สาวเอาหรือไม่ครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับมือยาวกว่าก็สาวเอาครับโดยไม่คำนึงถึงเรื่องของคุณธรรม นะฮะและจริยธรรมทางการเมืองแต่ประการใดนะครับครับประกอบกับว่า ในช่วงเวลาก่อนที่ศาลจะมีคำวินิจฉัยในวันนี้เนี่ยนะครับขออนุญาตนะครับหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็ไปต่างประเทศ นะฮะคุณทักษิณเองนั้นเคยขออนุญาตไปต่างประเทศแต่ศาลไม่อนุญาต นะแต่ว่าหัวหน้าเพื่อไทยหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนั้นเดินทางไปต่างประเทศครับถ้าผมจำไม่ผิดจะไปจีนหรือไปไหนผมไม่แน่ใจ ผมไม่ทราบว่าเรื่องนี้มันจะเกี่ยวพันยังไงกันกับคำ <coughs> วินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในวันนี้หรือไม่ หรือกรณีของพรรคภูมิใจไทยนะของคุณอนุทินนั้นซึ่งก็มีความเห็นต่างในเรื่องของการตั้ง คาสิโน นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่สังคมคนไทยนั้นสามารถที่จะมองเห็นได้ครับครับก็จะทำอะไรนั้นก็นึกถึงหัวของคนไทยบ้างนะครับเดี๋ยวนี้คนไทยเขาก็ไม่ได้กินแกลบนะครับก็รับประทานข้าวเป็นอาหารหลักเหมือนทุกท่านนะครับเพราะนั้นจะทำอะไรนั้นให้นึกถึงประเทศชาติบ้านเมืองเป็นหลักแล้วก็คำนึงถึงความรู้สึกของคนไทยทั้งประเทศด้วยครับครับก็คงต้องตามดูกันต่อไปนะครับว่าในที่สุดนั้นนายกรัฐมนตรีคนถัดไปนั้นจะเป็นใครเอาไว้หลังจากมีนายกแล้วเราค่อยมาวิเคราะห์ค่อยมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าคนที่เป็นนายกคนต่อไปนั้นมีความเหมาะสมหรือไม่ครับคราวนี้เอาเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ